เราไปกันที่ราชดำเนินนะครับ เป็นศึกต่อชัยวัฒน์ ของชัยวัฒน์เป้าเปี่ยมทรัพย์ครับหรือสจ.ต้อย8ริ้ว วันนี้นำคู่ที่ 5 ของรายการนะครับคู่ค้ำมาให้ได้รับชมกันระหว่างมงคลแก้วสสมหมายครับพบกับแอดดำทีเด็ด99ชกกันในพิกัด121 ปอนด์ครับ
ครับก็3ไฟหลังของมงคลแก้วสสมหมายครับก็มีแพ้คะแนนให้กับสุรชัยศรีสุริยันโยธินครับแล้วก็มาชนะคะแนนบินบนสิทธนัยครับไฟล่าสุดครับก็แพ้คะแนนให้กับขวานเพชรสสุวรรณภักดีครับ ส่วนมุมน้ำเงินครับแอดดำทีเด็ด99ครับ3ไฟหลังมีแพ้คะแนนสิงห์ดำศักดิ์รังสิตครับแล้วก็มาเสมอกับลมอีสานสิทธิ์สออึ่งครับ ไฟล่าสุดครับก็แก้มือเอาชนะคะแนนลมอีสานสิทธิ์สออึ่งมาครับ
เอาละครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีครับร้อยตำรวจเอกสัญญารัตนภัยวงศ์ เอาโอ้ยทีมมีลื่นครับลูกนี้มงคลแก้ว รอยสักอยู่สักรูปอะไรครับคุณน็อตน่ะ
เขาบอกว่าไม่ทราบเหมือนกัน เพื่อนสักให้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวเจอปลาคาร์ฟออส KO ไปแล้วจะเดือดร้อน
อะไรครับแอดดำก็พยายามเดินเข้าหาเลยครับตามสไตล์วางแข้งขวาครับ เตะตรงรอยสักเลยครับ นี่ครับแข้งซ้าย
เดือดจอมดีเดือดด้วยกันทั้งคู่ครับ
แอดดำนี่ชื่อ Facebook แกว่าแอดดำจิตล่องลอยครับ
แต่วันนี้จะล่องลอยไม่ได้เพราะว่ามงคลแก้วฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาครับ
ครับ
สถานการณ์2ยกครับอยู่ทางด้านแอดดำได้เปรียบอยู่19เอ้าใหญ่โยนแข้งขวามาครับมงคลแก้วยังบังเอาไว้ เดินเข้าไปครับสู้อยู่กลางเวทีแอดดำนี่มีหมัด สตาร์ทกันยกที่3นะครับ เอารัวมา เข้าไปปล้ำแล้วครับแอดดำตี มงคลแก้วหมุนมาครับดันแอดดำติดเชือก ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับกรรมการต้องแยกออกมาใหม่
โอ้โหนี่ครับแทงเข่าครับมงคลแก้วลูกนี้ชัดเหลือเกิน เอาครับแอดดำไม่สนใจครับพยายามจะ ปั๊มในแล้วก็ตีครับแต่ก็ทำอะไรไม่ค่อยถนัดครับ
เอาโอ้โหไปลื่นนะ
เตะเขาครับแต่ลื่นโอ้โห
หลักไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้แข้งขวาขวาอีกทีครับมงคลแก้วแอดดำมีโต้
โอ้โหแลกแข้งกันมันเลยครับช็อตนี้
มาครับแอดดำหาช่องทางอยู่เตะซ้ายมงคลแก้วแทงซ้ายสวน แอดดำนี่ต่อยหมัดเข้าไปเต็มหน้าเลยครับแต่แกยังไม่มีอาการครับมงคลแก้ว มาใหม่มาใหม่ ล็อกครับ ตีเข่าขวา หมดยกที่3ครับยังสู้กันได้สูสีทีเดียวครับ สถานการณ์พลิกกลับมาอยู่ที่มงคลแก้วครับได้เปรียบ19บ้างครับ
ก็ยังสูสีกันอยู่ครับดูภาพช้าๆครับโอ้โห แกเร่งกะเตะแล้วก็ต่อยมันเลย แต่ถือว่ายังไม่ค่อยเข้าเป้าครับนี่ครับจังหวะการแลกแข้งกันโอ้โหนี่มงคลแก้วนี่ โยนเข่ามาครับ
นี่แหละครับแอดดำครับ มงคลแก้วนี่ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยสอสมหมายนะครับ เมื่อสักครู่ก็มีเพชรอุทองอขวัญเมืองขึ้นมาเป็นพี่เลี้ยงให้ มาว่ากันครับยกที่4
โอ้โหโดนเกี่ยวลูกนี้ครับแอดดำ ต้องเดินเร็วกว่านี้แหละครับ นี่ครับมีต่อยหมัดด้วยถือว่าอาวุธวันนี้นี่หลากหลายเลยครับสำหรับแอดดำ
นี่มงคลแก้วอาศัยเหลี่ยมตัวอย่างเดียวแล้วครับ
แต่ถ้าพูดถึงฝีมือนี่ไม่ต้องห่วงครับมงคลแก้วฝีไม้ลายมือนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ
ขวางไว้ตี แอดดำ ต้องทำต่อเนื่องกว่านี้แหละครับไม่อย่างนั้นนี่เสียเปรียบครับตีเข่าซ้ายเข้าไปโอ้โหมงคลแก้วแกเด้งให้ด้วยครับดอกนี้ แล้วเดินหน้าต่อ แอดดำเตะขวามงคลแก้วบัง นี่ครับสู้กันที่ฝีมือครับ คู่นี้
เดินหน้าตลอดครับแอดดำ จังหวะแลกเข่ากันโอ้โห ก็ไม่มีใครยอมครับ
ยังดูสูสีนะคุณน็อตตอนนี้
ตี ครับ มีจังหวะฟันศอกครับแต่ไม่ถึงครับนิดเดียว ครับแทงเข่าขวาได้เหมือนกัน มงคลแก้วเดินชน เดินแรกแล้วครับตอนนี้
โอ้โห 3-4 ดอกแล้วครับแอดดำ มงคลแก้วนี่พยายามจะโต้ครับ ไม่เป็นไรเอามาเข่าขวานี่หลบทันแน่
ดึงตัวหลบสวยนะครับมงคลแก้ว
คุณดวงศักดิ์ชัยโชติบอกให้แอดดำเดิน ตามตีอีกแล้วมงคลแก้วกระทุ้งมาแอดดำสองเข่า ดันไปดันไปโอ้โหแอดดำนี่ดักได้โต้ได้ตลอดครับ
เอาละครับตอนนี้นี่สถานการณ์นี่ สูสี
ครับ
โอ้โหยังดูไม่ออกครับนี่จังหวะวางแข้งขวามงคลแก้วอ้าว
เอาล้มลงไปครับแม่
โอ้โหไปหลักไม่ดีไม่ได้ครับ ครับแอดดำยังเดินหน้าอย่างต่อเนื่องครับ แต่สวนเข่ามาเหมือนกันครับมงคลแก้วนี่ครับโอ้โหกระโดดตีลูกนี้ คู่นี้นี่สนุกจริงๆ
มาใหม่ครับแอดดำต่อยหมัด มงคลแก้ว ล็อกตีตีสองดอก แอดดำโต้ไม่ได้ยังโต้ไม่ได้โอ้โหแกขี่ไปก่อนครับ มงคลแก้วมาว่าใหม่ โอ้โหเข่าซ้ายแอดดำสวนแข้งขวาสองที มงคลแก้วได้เข่าครับ แอดดำก็มีสวนมีโต้ โอ้โหอาวุธนี่ทันกันอยู่ครับ หมดยกที่สี่ แม่อาวุธทันกันครับยังดูสูสีต้องชิงดำแล้วครับคุณน็อต แต่สถานการณ์บนล็อกนี่ก็ชี้ไปอยู่ที่มงคลแก้วก็ได้เปรียบ2ช่วงตัว
แต่ก็ถือว่ายังไม่ไปไกลครับ
มองอนาคตครับ
ชิงดำยกสุดท้ายครับ ดูภาพช้าๆโอ้โหจังหวะนี้ครับหักไปเกือบไปครับ แต่ถ้ายังไม่อยู่นี่มีโอกาสเต็มหน้า
ครับ เอาโอ้โหลื่นเลยเปิดมาลื่นเลยครับแอดดำ วันนี้นี่ต้องบอกว่าเวทีค่อนข้างจะลื่นครับ
เอาพยายามหักเอาหักได้เหมือนกันครับเอาแล้วครับไม่แน่ไม่นอนซะแล้ว
มวยชิงดำแบบนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้แอดดำตี แอดดำมาตีเข่าขวาเอาละเสียงเชียร์เริ่มมาอีกแล้วครับ ยังเดินมงคลแก้วหวดแข้งขวากลับไป บิดมาตี และเข่ากันอยู่ครับ กรรมการสัญญาที่ต้องออกว่าออกมานอกเชือกด้วยไอ้น้อง ดึงออกมาใหม่ครับ
ออกมานอกเชือกแต่ต้องอยู่ในเวทีนะ
ครับ
ถ้าออกไปนอกเชือกนี่ตกเวทีเลยครับ
<laughs> โอ้ตอนนี้นี่แอดดำอย่าจิตล่องลอยไม่ได้แล้วครับ ต้องอยู่กับเนื้อกับตัวสักนิดมงคลแก้วโอ้โหทำราคา
อะไรครับต้องเร่งแล้วครับดูเหมือนจะเป็นรองนะตอนนี้
ใช่ครับ
สำหรับทางด้านแอดดำครับ
นี่ก็เดินหน้าต่อเนื่องเลยครับ
แก เอาเข่าซ้ายมาดักไว้เลยครับมงคลแก้ว
โอ้โหได้ลูกดักแล้วครับ
นี่ครับบนล็อกนี่บอกให้ต่อยหมัดแล้วครับแอดดำ โอ้โหเดินเข้าไปก็โดนดักครับดักเข่าได้แม่นมากครับมงคลแก้ว
มาใหม่มาใหม่ โอ้โหแต่กระเด้งไปลูกนี้ครับ ดูครับหัวจิตหัวใจแกยังดีครับแอดดำสู้ เอาน้ำไปเตะซ้ายไม่โดนนะโหถ้าโดนนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับ
อะไรครับมงคลแก้วนี่ก็พยายามไม่แลกแล้วครับ ดูว่าตัวเองนี่น่าจะชนะ
ครับ นี่ครับเดินแล้วครับยอมแล้วครับแอ๊ดดำน่าจะสารภาพแล้ว
ครับ ถือว่าสู้กันมาสนุกเลยนะ
ครับ
5 ยก นี่เอ้ามีหมัดเหมือนกัน
มีเสียวช่วงท้ายใครบอกว่าผมยอม กุมารดำก็ว่าไปนะ <laughs> ผมขออีกหน่อยก็แล้วกัน
เหมือนได้ยินครับบอกว่ายอมนี่หมัดมาเลยโอ้โห
ทีมงานจิตล่องลอย
วันนี้นี่จะจิตล่องลอยหรือไม่ครับ
โอ้โหดูครับปากกางเกงครับทีมงานจิตล่องลอยครับ
เอาละครับมีโมโหเหมือนกันอ้าวต่อยหมัด ยังไงก็มงคลแก้วหน้าสะบัดไปเหมือนกัน
โอ้โหดีกัดฟันยางทันนะออส
โอ้โห ถ้ากัดฟันยางไม่ทันนี่มีโอกาสนะ
นี่ครับแตะแล้วครับสารภาพครับแอ๊ดดำหมดยกสุดท้าย นี่ครับดูภาพช้าๆครับ โอ้โหดักเข่าขวานี่ชัดเหลือเกินมงคลแก้วแลกกันสนุกนะครับคู่นี้ โอ้ดูเดินมามงคลแก้วใช้จังหวะดักสาดแข้งครับ แอ๊ดดำก็สู้ไม่ถอยเหมือนกัน ถือว่าอาวุธเนี่ยทันกันนะแต่ปลายๆนี่ต้องบอกว่ามงคลแก้วจะแจ้งกว่าครับ ลองมาดูนะครับกรรมการสัญญารัตนไพวงศ์รวบรวมคะแนนครับ เนี่ยปลายๆมีเสียวต่อยหมัดของแอ๊ดดำ นี่ครับร้อยตำรวจเอกสัญญาครับรวบรวมคะแนน ก็กรรมการท่านที่3ครับ แล้วก็ชูมือให้ทาง มงคลแก้วสอสมหมายครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนแอ๊ดดำทีเด็ด99ไปนะครับ ชนะไปด้วยคะแนน 49-48 คะแนนทั้ง3เสียงเอาละครับวันนี้เวลาหมดครับผมพร้อมทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ